สวัสดีค่ะ มีหลายคนนะคะ เข้ามาในกลุ่มนะคะ สวนะคะ <laughs> ผู้อาวุโสนะคะ เล่นเว็บ Thai Cupid นะคะ และมีปัญหาในการเปลี่ยนภาษานะคะ วันนี้มาทำให้ดูกันที่นี่เผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะคะ ที่ไม่เคยเล่นเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ หาแฟนฝรั่งนะ อย่าใช้ภาษาไทยนะคะ ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ใครที่พอจะได้ภาษาอังกฤษบ้างเนี่ย ใช้ภาษาอังกฤษไปเลยค่ะ จะได้หัดตัวเองไปด้วย และป้องกันสแกมเมอร์ได้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคุณใช้ภาษาไทยเนี่ย คุณจะเจอสแกมเมอร์ปลอมเป็นฝรั่งมาหาคุณนะ แต่ถ้าคุณใช้ภาษาอังกฤษเนี้ย ป้องกันได้เล็กน้อยนะ ไม่ได้บอกว่าจะไม่เจอสแกมเมอร์เลยนะคะ สแกมเมอร์ที่เป็นคนไทยเนี่ย ก็จะเปลี่ยนใจเก่งภาษาอังกฤษอย่างนี้ สแกมเมอร์คนไทยนะคะ เห็นคุณใช้ภาษาอังกฤษเงี้ย เขาก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ <laughs> คุณหาแฟนฝรั่ง คุณก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเขาจะได้สนใจ เพราะฝรั่งที่ไม่ได้อยากจะใช้เว็บแปล ไม่ได้อยากจะคุยกับคนที่ภาษาอังกฤษไม่รู้เลย เขาก็ไม่เลือกคนที่ใช้ภาษาไทยไงคุณ มาดูกันดีกว่านะคะว่ายังไง ปกติแล้วโอ๊ตเนี่ยไม่สันทัดในการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ วันนี้เนี่ยเพื่อคุณพี่ทุกคนเลยนะคะ โอ๊ตทำให้ในกลุ่มดูแล้วถ่ายรูปนะคะ ยังไม่ได้ทำวิดีโอนะคะ มาเริ่มทำด้วยกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ เราเข้าในเว็บนะคะ เข้าไปแบบอินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช้แอปนะคะ Thai Cupid ใครยังไม่มีก็พิมพ์ไปนะคะ ของโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตมีอยู่แล้ว โอ๊ตก็ใช้ thaicupid.com นะคะ เมื่อเข้ามาในเว็บแล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ คุณต้องรู้ด้วยนะว่าอีเมล password ของคุณคืออะไรนะ คนที่ใช้แอปเนี่ยอาจจะไม่รู้ เพราะว่าให้ลูกให้หลานทำให้อย่างเงี้ย ก็ต้องไปหามานะคะว่าล็อกอินคืออะไรนะคะ ไม่งั้นคุณก็จะเข้าไม่ได้นะ เพราะเราไม่ได้เข้าผ่านแอปนะคะ เมื่อล็อกอินไปแล้วเนี่ย ก็มีโฆษณาขึ้นมาหรือใดๆที่เป็นของตัวเองเนี่ยนะ ก็ตามนั้นนะคะ อันนี้เขาเชิญชวนให้โอ๊ตเนี่ย เข้าร่วมในแอปที่เป็นต่างชาติ โอ๊ตก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะ ทางโทรศัพท์มือถือเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> หายไปเลย พอเข้ามาในนี้แล้วเนี่ย ปุ่มที่เราจะคลิกนะคะ คือปุ่มซ้ายมือด้านบนนะคะ ของโอ๊ตมีเหตุการณ์เกิดขึ้น2สิ่ง อันนี้เอาไว้ดูที่หลังนะ คลิกเข้าไปตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ ลมแรงมากโอ๊ตกลัวกล้องหล่น โอ๊ตกลัวกล้องล้มนะอย่างอ่ะ แล้วเราก็เลือกเข้าไปที่ setting นะคะ ใครที่ยังใช้เป็นภาษาไทยอยู่เนี่ย อาจจะเป็นคำว่าการติดตั้งนะคะ คลิกเข้าไป แล้วเขาจะมีภาษาให้เลือก เห็นไหมคะ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีภาษาให้เลือก แล้วเราก็คลิกไป ใครที่ใช้ภาษาไทยอยู่เลือกเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วเราก็คลิก น่าจะคลิกตกลงสมมุติว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดูซิ เนี่ย แค่นี้ก็จะเสร็จเลยนะคะ ทีนี้โอ๊ตไม่เอาภาษาไทย โอ๊ตจะเปลี่ยนกลับคืนนะคะ เราไม่ต้องคลิกตกลงอะไร เราแค่คลิกเปลี่ยนภาษาเท่านั้นนะคะ เอาใหม่นะ เวลามีข้อความมาก็สไลด์ขึ้นไปคืนนะคะ เมื่อกี้โอ๊ตทำโฆษณาไม่เป็น นี่ไงภาษาไทยจะเขียนว่าการตั้งค่านะคะ ให้คลิกตรงการตั้งค่านี้แหละ แล้วก็เลือกภาษานะคะ เป็นภาษาอังกฤษ นี่เขาก็จะเปลี่ยนให้อย่างนี้เลยนะคะ เราให้มาดูอันอื่นสิ นี่คือการเปลี่ยนภาษานะคะ อื่นๆมีอะไรไหม เราก็จะมีโปรไฟล์ของตัวเอง มีพี่คนใหม่เขาถามว่าจะเข้าไปดูยังไงที่โอ๊ตส่งให้พี่โค้ชเข้าไปแก้ให้พี่เขาเพราะพี่เขาเสียเงิน พี่เขาจ้าง โอ๊ตก็เข้าไปแก้ข้อมูลให้เขานะคะ แล้วก็ ส่งไปให้เขาดูเขาบอกทำยังไงอะว่าถึงเห็นภาพพี่หลายภาพคือตัวเองไม่เห็น <laughs> ก็ใส่ My Profile นะคะ แล้วก็จะเห็นแบบนี้ อันนี้คือในโทรศัพท์มือถือ คือในคอมพิวเตอร์โอ๊ตอะสามารถจะเห็นทั้งภาพแล้วก็เห็นข้อมูลได้ด้วยไง ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะเห็นไม่เยอะไง เราก็ต้องค่อยๆเลือกนะคะ นี่ดูรูปภาพก็คลิกไปที่รูปภาพอย่างนี้ แล้วก็สไลด์นะคะ อันนี้คือในโทรศัพท์มือถือจะไม่เหมือนกับในคอมพิวเตอร์นะคะ เอาใหม่นะคะ My Profile ใหม่ จะดูอะไรล่ะ จะดู โปรไฟล์ อันนี้ก็คือข้อมูลของโอ๊ตก็คือข้อมูลของเราที่เราเขียนไปนั่นแหละนะคะ ไม่มีอะไร ก็คือเท่านี้นะคะ แล้วก็เวลามีคนส่งข้อความมาก็คลิกดูได้ ข้างบนเนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดได้นะ คือการฟิลเตอร์นะ ว่าเราเนี่ยอยากได้ประเทศอะไรนะ อันนี้โอ๊ตมีฟิลเตอร์เอาไว้ น่าจะเป็นฟิลเตอร์อันเก่านะคะ ของคนที่โอ๊ตทำให้เขาตอนแรกอะ่ะ ก็มีคนที่ติดต่อเข้ามานะคะ อันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวโอ๊ตค่อยไปดูใน คอมพิวเตอร์ เพราะไม่สันทัดในมือถือเลยนะคะ โอ๊ตเขียนของโอ๊ตไว้ว่าถ้า คุณไม่ได้ใช้แบบเสียเงิน คุณไม่ต้องส่งข้อความมาหา เพราะว่า ฉันตอบคุณไม่ได้ ไม่ต้องส่งมาเลย นี่ คนนี้คือเสียเงินนะคะ ไอคอนสีน้ำเงินกับไอคอนสีส้มเป็นคนเสียเงินนะคะ โอ๊ตเขียนเอาไว้ว่า โอ๊ตอะเป็นคนที่มีสามีแล้วอยู่ที่อเมริกากับสามีมีความสุขมากที่เข้ามาในเว็บนี้ เพื่อจะมาหาให้คนอื่นไม่ได้หาให้ตัวเองนะจ๊ะ ถ้าสนใจและเป็นคนดี เป็นคนสุภาพ เป็นคนที่เปิดใจยินดีเข้ามาคุยกันได้นะคะ แล้วคุณก็ต้องคุยกับฉันก่อน ถ้าฉันพอใจในตัวคุณ ฉันถึงจะให้คุณคุยกับผู้หญิง นี่ <laughs> คราวนี้นะคะ โอ๊ตจะดูว่า ถ้าใช้กับแอปจะเป็นยังไงนะคะ โอ๊ตก็ไม่มีแอป Thai Cupid นะ เดี๋ยวโอ๊ตขอติดตั้งก่อนนะ เป็นแอปไม่เห็นมีเลย งั้นทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ผ่านแอปใช่ไหมคะ ทุกคนก็ใช้เป็นเว็บใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเว็บก็ทำตามที่โอ๊ตบอกเลยค่ะ เท่านี้นะคะคือการเปลี่ยนภาษา ใครมีคำถามอะไรในการใช้เว็บนะคะ อยากสอบถามให้เข้าไปที่กลุ่มของโอ๊ตนะคะ OathkaExamine นะคะ แล้วเราจะได้คุยกันใกล้ชิดมากขึ้น เวลาโอ๊ตตอบให้คุณในคอมเมนต์เนี่ย คุณอาจจะไม่เข้าใจแล้วคุณก็อยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่กลุ่มยินดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ